ค่ะเช้านี้เราก็อยู่ที่สามย่านนะคะเราเด็กสามย่านเรียนก็เรียนสามย่านทำงานก็ต้องทำงานที่สามย่านเนาะอันนี้คือตึก KPLUS Building ที่ทำงานเราเอง อยากรู้ไหมคะข้างในเป็นไงไปดูกัน ตอนแรกค่ะเมย์เรียนที่จุฬาเนาะแล้วก็ทำโปรเจกต์เกี่ยวกับแอปพลิเคชันที่ตอนสมัยเรียนเป็นแอปที่พัฒนาโดย KBTG ชื่อว่า ซี ยู Next ซึ่ง ซี ยู Next เนี้ยเมย์ก็คิดฟีเจอร์ใหม่ที่แบบสามารถช่วยเหลือชีวิตทำให้ชีวิตนิสิตดีขึ้นอะไรเงี้ยก็เลยได้มาสมัครโครงการ KBTG Inspire ซึ่งโครงการนี้ทำให้เมย์มีโอกาสได้คุยกับพี่วัดที่เป็น Principal Designer ของที่นี่แล้วก็เล่าให้ฟังว่าเออเรามีผลงานเก่าๆเป็นอะไรแล้วพอเหมือนคุยกันแล้วพี่เขาก็สนใจอยากจะรู้ก็เลยมีโอกาสได้ส่ง portfolio มาโครงการนี้ค่ะเปิดโอกาสให้เมย์ได้ทำความรู้จักกับ KBTG อย่างเป็นทางการจริงๆเนาะเหมือนได้รู้ว่าภายในโครงการเนี้ยเขาก็จะบอกว่าเราจะได้พบกับอะไรบ้างมีทีมงานอะไรบ้างภายใน KBTG Group ทำเกี่ยวกับอะไรมีบริษัทอะไรซึ่งก็ถือว่าเหมือนเป็นการปูพื้นทำให้เรารู้ background ก่อนที่จะสมัครจริงๆสำหรับ KBTG ค่ะเมย์มองว่าแบบเป็นโอกาสที่พอได้มาทำงาน KBTG เนี้ยก็มีการแบบเปิดโอกาสให้เราได้เติบโตในองค์กรเนาะเพราะว่าองค์กร KBTG เองอ่ะก็แบบไม่หยุดเติบโตพัฒนาตัวเองตลอดเวลาอย่าง KBTG อ่ะมีเป้าหมายในการทำ innovation ใหม่ๆเพื่อให้มาสอดรับกับการพัฒนาของประเทศเนาะมีไป co กับพวก campus อะไรต่างๆรวมไปถึงแบบระดับนานาชาติอย่าง เอ็ม ไอ ที Media Lab ซึ่งเมย์มองเลยว่าเออขนาดบริษัทอะยังไม่หยุดที่เติบโตดังนั้นเนี่ยการที่เราเข้ามาทำงานที่เนี่ย career path ของเราอะก็ย่อมโตตามไปด้วยดังนั้นก็เลยเหมือนทำให้เราค่อนข้างหมดห่วงไปได้ส่วนหนึ่งถ้าเราทำหน้าที่ของเราให้ดีอย่างเงี้ยยังไงเราก็ต้องเติบโตได้
วันนี้เรามีประชุมกันที่ตึกกันนะคะ นี่เพื่อนๆก็มากันครบแล้ว สวัสดีค่ะทุกคน ทักทายทุกเพื่อนๆหน่อย สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทางบ้านด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ฮัลโหลดิ <laughs> โอเค วันนี้เรามาเริ่มประชุมกันเลยนะคะ ตอนนั้นหมิวก็ยังทำงานที่เก่าอยู่ แล้วหมิวก็ไปเจอ ad ของ KBTG Inspire แล้วก็สนใจขึ้นมา เพราะเราอยากรู้ว่าเขาทำงานกันยังไง เพราะเขาโฆษณาว่าแบบ work from anywhere สามารถทำงานออนไลน์ได้ทุกที่อะไรอย่างงี้ ก็เลยเข้าไปร่วม session นี้ แล้วสุดท้ายอะค่ะที่สนใจที่สุดก็คือจะเป็น mentor ก็คือเรามีโอกาสที่จะได้คุยกับคนที่ทำงานที่นี่จริงๆ เขารู้สึกยังไง เขามีปัญหายังไง แล้วก็สามารถสอบถามได้เลย มันเป็นก้าวแรกที่ทำให้เรารู้จักว่า KBTG เป็นยังไงค่ะ อย่างแรกที่เข้ามาเลยค่ะ พี่เขาบอกว่าเขาชอบคนที่ชอบเถียง เพราะว่าเขาเขาเชื่อว่าแต่ละคนนะคะมีความคิดเป็นของตัวเอง แล้วเขาก็เชื่อว่าแบบเราสามารถเรียนรู้ได้ไม่สิ้นสุดที่นี่ค่อนข้างสนับสนุนเยอะ แล้วเขาก็มีคอร์สออนไลน์ที่ทาง KBTG เองอะค่ะเขาก็แนะนำให้เราเรียน อีกเรื่องก็คือทางพี่ๆเขาเองอะค่ะเขาก็คือไปหาความรู้อย่างอื่น แล้วเขาก็ชอบมาแชร์ โดยเฉพาะทางทีม KBTG Lab อะค่ะเราจะมี session ที่เรียกว่า Brown Session ทุกๆวันศุกร์ก็คือจะเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงตอนเที่ยงว่าแบบว่าเราอยากจะแชร์อะไรก็ได้
เพื่อนๆรู้กันไหมครับว่า Test Engineer เนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างนะครับต้องบอกว่า Test Engineer เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่ง role นะที่อยู่ในการพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับเราก็จะมีหน้าที่คอยที่จะ ensure ในเรื่องของ quality ต่างๆของซอฟต์แวร์นะครับแน่นอนว่า task เนี่ยมันมีค่อนข้างหลากหลายเลยเนาะเดี๋ยววันนี้ผมพามาดูคร่าวๆเนาะว่าเราทำอะไรกันบ้างนะครับ นี่เลยอีกหนึ่งสิ่งนะครับก็คือการทำ automation test นะครับเราก็ต้องวิ่งเข้ามาดู element ต่างๆเนาะแล้วก็หยิบจับขึ้นมาทำ automation script นะครับ ก็จริงๆ ก่อนที่จะมาเป็นตัว automation test engineer ครับ จริงๆ ก่อนหน้านี้ไม่ใช่อันนี้ครับ ก็คือเริ่มเข้ามาจะอยู่ในโครงการที่เป็น Tech Camp ซึ่งจริงๆ โครงการ Tech Camp เนี่ยก็จะเป็นโครงการที่จะรับเพื่อนๆ พี่ๆ ครับเข้ามา train เนาะก็คือในตลอดระยะเวลา orientation นะครับ ก็จะมีการ training การ workshop ต่างๆ แล้วก็ on the job ด้วย เพื่อให้เราเนี่ยได้ทำงานไปด้วยแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยครับ ผมไม่แน่ใจนะว่าผมรู้สึกคนเดียวหรือเปล่า เพราะว่าเขาเหมือนพยายามจะปลูกฝังเรื่องของ mindset ต่างๆครับให้เราเนาะ เพราะว่าจริงๆ อย่างที่บอกครับว่า expect ตอนแรกก็คือเราก็ทำงานตามที่เราได้รับมอบหมายเนาะ แต่สุดท้ายแล้วมันกลับกลายเป็นว่าสิ่งที่ได้รับมาตอนนี้ครับเหมือนเราไม่จำเป็นที่จะต้องแค่นั่งทำงานตาม task เราสามารถที่จะออกความคิดเห็น หรือว่าแบบมีไอเดียอะไรต่างๆ หรือว่าสามารถที่จะนำสิ่งต่างๆ ได้ด้วยครับ จริงๆ เรื่อง career path ตอนแรกผมค่อนข้างกังวลเนาะเพราะว่าด้วยความที่บริษัทมันใหญ่เนาะเราเหมือนเป็นแค่จุดเล็กๆในบริษัทแหละ แต่ว่าพอเข้ามาจริงๆแล้วครับ มันมีสิ่งต่างๆ ที่มันวาง step ไว้ให้เราแล้วเนี่ยมันจะมี document มีพวก capability มีอะไรต่างๆ ที่เขาวางไว้ค่อนข้างชัดเจนเลยว่าโอเค ตอนนี้คุณอยู่เลเวลไหน แล้วถ้าคุณจะเติบโตขึ้นไปในทางไหนครับ คุณจะต้องทำอะไรบ้างใน role ของคุณ
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่ตึก Friendship Tower นะครับ เป็นออฟฟิศของ KBTG เวียดนาม เมืองโฮจิมินห์ซิตี้ ออฟฟิศเราหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวพาไปดูกันเลยครับ
ตอนนี้ก็มาถึงชั้น ยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นชั้นของออฟฟิศของ KBTG เวียดนามแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปดูส่วนที่ผมแล้วก็ทีมงานเนี่ยนั่งทำงานกันอยู่นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นโต๊ะทำงานของผมเองนะฮะ ถ้าพวกเราดู comic เนาะ ดี ซี ก็จะมีแบทแมนนะฮะพี่กระทิงก็เป็นแบทแมนส่วนทางผมเนี่ยก็จะเป็นโรบินให้กับพี่เขานะครับก็คือช่วยพี่กระทิงทุกเรื่องเลยก็คือวางแผนกลยุทธ์ของบริษัทสามปีนะครับแล้วก็สำคัญมากคือช่วยพี่กระทิงไป drive โปรเจกต์สำคัญสำคัญตอนนี้ก็ได้ส่งไปเปิด KBTG เวียดนามอย่างเต็มตัวจริงๆก็ดูโปรเจกต์นี้มาประมาณสี่เดือนละ สามสี่ เดือนนะครับแล้วก็เราได้พึ่งไป onboard ที่เวียดนามหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับก็ไปไปเปิด KBTG สาขาสองเลยแล้วก็สนุกมากนะครับก็ทำงานพี่กระทิงเหมือน roller coaster จริงๆนะครับเพราะว่าเร็วนะฮะเราก็ช่วงแรกๆก็ต้องตามไม่ทันเรามีเรื่องของ InternalMobility เนาะก็ทำให้พนักงานเนี่ยสามารถไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆได้นะครับอย่างเช่นผมก็ถูก assign ไปอยู่เวียดนามอย่างเงี้ย Career Path ที่นี่ผมว่าเหมือน playground เหมือนสนามเด็กเล่นคือเราลองผิดลองถูกได้เยอะนะครับเราอยากโตตรงไหนก็ได้เราอยากโตขึ้นหรือเราอยากโตขวางก็ได้อยากรู้ skill ใหม่ๆหรือเราอยากจะโตขึ้นไป manage คนนะครับ KBTG เปิดกว้างหมด
พี่ตุ๊กสวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
วันนี้เป็นไงบ้างคะ
สบายดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ตุ๊กเจสวรรค์จิรกุลนะคะ ทำหน้าที่เป็น Managing Director ของกสิกรซอฟค่ะ ซึ่งหน้าที่ของพี่ตุ๊กโดยหลักๆนะนะคะ ก็ดูแลระบบ Core Banking นะคะ รวมทั้งระบบที่เป็นระบบสินเชื่อของธนาคารที่เป็น end to end เลยนะคะ พี่เริ่มทำงานที่ KBank ตั้งแต่ตอนเรียนจบปริญญาตรีเลยนะคะ เข้ามาตอนแรกๆก็เป็นโปรแกรมเมอร์นี่แหละค่ะ จนกระทั่งตอนประมาณปี สองพัน นะคะทาง KBank เนี่ยมีการ outsource ไอ ที ออกไปที่ ไอ บี เอ็ม แต่พี่อะค่ะเลือกที่จะอยู่ KBank เนาะซึ่งพอตอนอยู่ KBank เนี่ยบทบาทการทำงานเนี่ยจะเปลี่ยนไปละจากเดิมที่เคยทำเป็นโปรแกรมเมอร์ก็ไปทำหน้าที่ในการกำกับดูแล vendor แทน ซึ่งตอนนั้นนะคะมันก็มีโอกาสที่เข้ามาหลาย ๆ อย่าง อย่างเช่น การได้ไปดูแลโปรเจกต์ใหญ่ ๆ ที่สำคัญของแบงค์พี่คิดว่ามันมีเรียกว่ามันมีความท้าทายทุกครั้งของการที่ได้รับงานเข้ามาค่ะ งานมันจะยากขึ้นเรื่อย ๆ มันเป็นการ challenge ตัวเองไปเรื่อย ๆ ที่ KBTG จะมีหน่วยงานที่เราเรียกว่า Academy นะคะที่จะจัดหลักสูตรให้กับน้องๆทุกๆ คนนะคะรวมทั้งทุก ๆตำแหน่งด้วย รวมทั้งพี่ๆผู้บริหารเองก็จะมีหลักสูตรเฉพาะในการพัฒนาตัวเอง ซึ่งถ้าเป็นด้านพี่ๆเองก็จะเน้นพวก soft skill นะคะ น้องๆก็จะมีทั้ง soft skill hard skill เราจะมีโปรแกรม customize ตามตำแหน่งงานตามหน้าที่ความรับผิดชอบเลย อย่างเช่น พวกพี่ๆผู้บริหารเนี่ยเราจะต้องเน้นเรื่องของการ coaching ก็จะมีโปรแกรมที่จะเข้าไปเรียนเรื่องการ coaching โดยเฉพาะเลยโค้ชน้องๆยังไงนะคะแล้วก็มี personal coach ให้ต้องบอกว่าพี่เองโค้ชแล้วก็ให้เวลากับการ coaching ให้เวลาในการที่จะ groom น้องๆให้เติบโตมาค่อนค่อนข้างจะเยอะให้ความสำคัญเรื่องนี้ค่อนข้างมาก มีความรู้สึกว่าตัวเองภูมิใจถ้าเกิดน้องทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากเห็นความเติบโตของน้องๆไปด้วยกัน
สำหรับที่นะคะก็เปิดโอกาสให้เราได้ทำโปรเจกต์ใหม่ๆตลอด รวมถึง challenge ไอเดียใหม่ๆ ดังนั้นเนี่ยใครเป็นสายดีไซน์ ถ้าสนใจก็มาเจอกันได้นะคะ บ๊ายบาย
สำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับที่สนใจใน Test Engineer หรือว่า Software Engineer นะครับก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับเข้ามาเจอกันได้ที่ KBTG นะครับรับรองเลยว่าจะได้ทั้งประสบการณ์และเติบโตไปด้วยกันที่ KBTG แน่นอนครับไว้เจอกันนะครับ
และนี่ก็คือออฟฟิศของ KBTG เวียดนามนะครับ ถ้ามีใครสนใจนะครับ แล้วก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งของเราก็มาสมัครกันมาได้นะครับ แล้วก็หวังว่าจะได้ร่วมงานกันครับ